ทันใดนั้นเจ้าซิลล่าก็ทะลวงออกมาจากพื้น มันบดขยี้ทหารนายนี้จนแบนเป็นกล้วยปิ้ง อีวายิงหัวรบถล่มซิลล่า ตามด้วยกระหน่ำยิงปืนกลกลาดใส่ไม่ยั้ง แต่ก็ไม่ขนาผิวมันเลยสักนิด อีวากระหน่ำยิงถล่มอย่างบ้าคลั่ง จนเจ้าซิลล่าดำดินหนีไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนโจมตีมนุษย์ โดยการทำให้เหล่าสัตว์กลายเป็น kaiju คลั่ง ก่อให้เกิดเป็นสงครามระหว่างสอง kaiju ยักษ์ กับ Ape vs Monster เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้คือโครงการอวกาศลับสุดยอดที่อเมริกากับโซเวียตร่วมมือทำกันอย่างลับๆ เพื่อที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่นอกโลก พวกเขาส่งสัตว์ออกไปนอกโลก ส่งไปหลายสปีชีส์หนึ่งในนั้นคือชิมแปนซีชื่ออับราฮัม แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่มีอะไรติดต่อกลับมาทั้งนั้น ยานของเหล่าสัตว์ที่มนุษย์ส่งไปลอยหลุดวงโคจรไปไกล จนจับสัญญาณไม่ได้ และหายไปในอวกาศสุดเวิงว้าง เวลาต่อมาผ่านมา สามสิบ ปีแล้ว จู่ๆนาซาก็ตรวจพบ หนึ่งในยานอวกาศที่หายสาบสูญไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มันดิ่งลงมาด้วยความเร็ว สองหมื่นแปดพัน ฟุตต่อหนึ่งวิ ก่อนจะดิ่งมงโลกแถวแถวซานเวสเคาน์ตี้ สัตว์ที่อยู่ในยานยังมีชีวิต และมันทะลวงยานออกมาแล้ว ทันทีที่เพนตากอนรู้เรื่อง พวกเขาส่งทีมของด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ไปเก็บกู้สัตว์ที่อยู่ในยาน กว่าจะไปถึงก็เช้าแล้ว ในขณะกำลังสำรวจนั้น พวกเขาก็เจอลิงตัวใหญ่ยักษ์ ลิงยักษ์บดขยี้ทหารจนกลายเป็นปุ๋ยมะม่วง ก่อนจะโดนยิงยาสลบใส่จนสลบเหมือดไปแล้ว เมอร์ฟี่รู้จักเจ้าลิงตัวนี้ มันคืออับราฮัม ชิมแปนซีที่ถูกส่งออกไปนอกโลกเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว จากการตรวจสอบพวกเขายังพบสสารลึกลับที่ไม่ได้มีอยู่ในตารางธาตุของมนุษย์ อยู่ในยานอวกาศด้วย สสารต่างดาวนี้อาจเป็นต้นเหตุทำให้อับราฮัมกลายเป็นลิงยักษ์ ทุกคนมัวแต่จดจ่ออยู่กับลิงยักษ์ โดยที่ไม่รู้เลยว่ากระป๋อมทะเลทรายตัวนี้เขมือบสสารต่างดาวเข้าไปแล้ว อีกด้านหนึ่งที่แลบจากการสังเกตการก็พบว่าอับราฮัมยังตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยาสลบทำมันหลับได้เพียงไม่กี่นาที มันก็ตื่นแล้วกลับมาคลุ้มคลั่ง กองทัพไม่มีทางเลือก จะปล่อยให้มันหลุดออกไปไม่ได้ พวกเขากะจะกำจัดมันทิ้ง แต่อีวากับเมอร์ฟี่ก็พยายามห้าม เมอร์ฟี่เปิดระบบรมแก๊ส นั่นจึงทำให้ลิงยักษ์สลบไปอีกรอบ พวกเขายังคุมสถานการณ์ได้ สามสิบ ปีก่อนที่อับราฮัมจะถูกส่งออกไปนอกโลก เมอร์ฟี่ผูกพันกับมันมาก และเธอดีใจมากที่อับราฮัมกลับมาแบบมีชีวิต แม้ตอนนี้มันจะกลายเป็น kaiju ลิงยักษ์ไปซะแล้ว อีกด้านหนึ่งที่ยานอวกาศกองทัพส่งทหารมาเฝ้า ไม่ให้มีใครมายุ่ง มันเงียบและน่าเบื่อมาก ทหารนายนี้จึงเข้าไปสำรวจในยานเล่นๆ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคำรามอยู่ข้างนอกโผล่ออกมาดูปุ๊บเขาก็ต้องช็อก เพราะมันคือ kaiju ตัวใหญ่ยักษ์ ทหารรีบเผ่นกลับไปที่รถ แต่เขาก็โดน kaiju ยักษ์เขมือบไปซะแล้ว โดยกล้องวงจรปิดถ่ายติดแค่ส่วนหางของมันเท่านั้น เจ้าตัวนี้ก็คือกระป๋อมทะเลทรายที่เขมือบสสารต่างดาวเข้าไปเมื่อตะกี้ และตอนนี้มันกลายเป็นซิลล่าไปซะแล้ว หน่วยของดรเมอร์ฟี่จึงมาสำรวจที่ยานอีกรอบ แต่เจ้าซิลล่าก็หายไปแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เพนตากอนตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อยู่ทางทิศตะวันตกของตำแหน่งนี้ เขาสั่งให้ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ตามไปสำรวจที่นั่น อีกด้านหนึ่งที่แลบอีวาพบว่าสสารต่างดาวไม่สามารถอยู่ในหลอดแก้วหรือภาชนะอื่นๆได้ มันกำลังตุยอย่างช้าๆ แต่สสารต่างดาวที่อยู่ในตัวลิงยักษ์กลับมีชีวิตอยู่ได้ นั่นแปลว่ามันจำเป็นต้องมี host จำเป็นต้องอยู่ในสิ่งมีชีวิต และเพื่อรักษาสสารต่างดาวที่แสนจะมีค่า อีวาจึงสั่งให้ฉีดสสารทั้งหมดเข้าไปเก็บในตัวลิงยักษ์ ทางด้านทีมของดรเมอร์ฟี่ที่แกะรอยตามเจ้าซิลล่าก็พบว่าเจ้าซิลล่าทำลายรางรถไฟจนพังยับ มันใช้กรงเล็บตะปบรถและเหวี่ยงรถไฟทิ้งยังกะเหวี่ยงรถของเล่น ทีมของดรเมอร์ฟี่ขาดการติดต่อไปครึ่งชั่วโมงแล้ว อีวาจึงขับฮอไปช่วย ฮอลำนี้ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เพียบ เธอบินตามหาจนในที่สุดก็พบทีมของดรเมอร์ฟี่ ทันใดนั้นเจ้าซิลล่าก็ทะลวงออกมาจากพื้น มันบดขยี้ทหารนายนี้จนแบนเป็นกล้วยปิ้ง อีวายิงหัวรบถล่มซิลล่า ตามด้วยกระหน่ำยิงปืนกลกลาดใส่ไม่ยั้ง แต่ก็ไม่ขนาผิวมันเลยสักนิด อีวากระหน่ำยิงถล่มอย่างบ้าคลั่ง จนเจ้าซิลล่าดำดินหนีไปแล้ว อีวาช่วยชีวิตพวกเมอร์ฟี่ จากลักษณะทางกายภาพ พวกเขาจึงสรุปได้ว่าเจ้าซิลล่าคือกระป๋อมทะเลทรายที่เขมือบสสารต่างดาวเข้าไปไม่ผิดแน่ อีกด้านหนึ่งที่แลบหลังจากได้รับสสารต่างดาวเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าลิงยักษ์ยิ่งคลุ้มคลั่ง มันทำลายแลบจนพังยับและหลุดออกไปแล้ว จะต้องรีบจับมันให้ได้ก่อนที่สอง kaiju ยักษ์จะทำลายเมืองจนพังพินาศ ทางกองทัพส่งหน่วยทหารออกไปไล่ล่า โดยในขณะทำการสำรวจอยู่นั้น อีวาเธอสารภาพว่าสาเหตุที่อับราฮัมคลุ้มคลั่ง นั้นเพราะเธอฉีดสสารต่างดาวทั้งหมดเข้าไปในตัวอับราฮัม มันทำให้ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่โกรธมาก เธอจึงปลดอีวาออกจากปฏิบัติการนี้ ทีมของด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ทำการค้นหาอับราฮัมจนในที่สุดก็เจอมันแล้ว พวกทหารปาระเบิดโจมตี แต่กลับยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่ง ขนาดปืนไฟยังทำอะไรมันไม่ได้ มันเหยียบทหารจนแบนเป็นกล้วยปิ้ง ก่อนจะหนีไปอีกแล้ว เวลาต่อมาด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ตรวจพบลำแสงลึกลับที่มองด้วยตาเปล่าไม่ได้ มันถูกยิงออกมาจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา เมื่อตรวจสอบที่มาของลำแสงพวกเขาก็พบยานเอเลี่ยนที่ซุ่มอยู่นอกโลก มันใช้ลำแสงนี้ควบคุมสสารต่างดาวในตัวเจ้าซิลล่าและลิงยักษ์เพื่อ control สอง kaiju ยักษ์ให้ทำลายโลก มันกลายเป็นสงครามระหว่างดวงดาวไปซะแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ร้ายแรงมาก จนเพนตากอนต้องขอร้องให้พ่อของด็อกเตอร์เมอร์ฟี่มาช่วย เพราะคุณพ่อคือนักวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมโครงการนี้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และเป็นนักวิทย์ชั้นแนวหน้า น่าจะรู้วิธีรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ โดยตอนนี้ยานเอเลี่ยนกำลังตรงมายังดาวโลก มันกะจะเปิดศึกโจมตีพร้อมกับสอง kaiju ยักษ์ คุณพ่อบอกว่าเราต้องทำลายลำแสงที่เอเลี่ยนใช้ control kaiju ให้ได้ เป็นทางเดียวที่เราจะชนะ คุณพ่อเคยคิดค้นเครื่องรบกวนสัญญาณจากดาวเทียม มันน่าจะนำมาประยุกต์ได้ ทางเพนตากอนจึงสั่งให้ทหารนำเครื่องรบกวนสัญญาณนี้ไปติดตั้ง ไม่นานนักสอง kaiju ก็โผล่มาแล้ว กองทัพจะต้องถ่วงเวลาจนกว่าเครื่องรบกวนสัญญาณจะพร้อม โดยในที่สุดลิงยักษ์ก็หลุดจากการ control ของเอเลี่ยน แต่นายพลไม่ฟังใครทั้งนั้น เขาสั่งให้กองทัพยิงหัวรบถล่มอย่างต่อเนื่อง กองทัพยิงหัวรบไปโดนเครื่องรบกวนสัญญาณจนพังพินาศ นั่นจึงทำให้เอเลี่ยนกลับมา control สอง kaiju ได้อีกครั้ง โดยคุณพ่อบอกว่าพ่อยังมีเครื่องรบกวนสัญญาณอีกเครื่อง เป็นเครื่อง prototype อยู่ในรถตู้อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกเมอร์ฟี่จะต้องรีบไปที่นั่น เพื่อเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยหลบเจ้าซิลล่าด้วย พวกเมอร์ฟี่มาถึงลานจอดรถ และในที่สุดก็เจอรถของคุณพ่อ และทำการเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณอีกครั้ง มันได้ผล มันทำให้ลิงยักษ์หลุดจาก control ของเอเลี่ยน แต่มันกลับไม่ได้ผลกับเจ้าซิลล่า มันยังคงคลุ้มคลั่ง และมันเขมือบเพื่อนของเมอร์ฟี่เข้าไปแล้ว เจ้าซิลล่าคำรามลั่น มันกำลังจะเขมือบเมอร์ฟี่ ทันใดนั้นลิงยักษ์ก็โผล่มาช่วย แล้วเข้าปะทะกับเจ้าซิลล่า สองอสูรยักษ์กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่ง เจ้าซิลล่างับคอลิงยักษ์ ในขณะที่ลิงยักษ์กำลังแย่ อีวาก็โผล่มา เธอขับฮอพุ่งชนเจ้าซิลล่าจนระเบิดตุ้ม เธอยอมสละชีวิตเพื่อช่วยลิงยักษ์ ลิงยักษ์จึงอาศัยจังหวะนี้พุ่งเข้าประชิดและหักคอเจ้าซิลล่าจนสู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย โดยทางกองทัพก็ยังไม่หยุดบ้า พวกเขายังคิดจะยิงถล่มลิงยักษ์ แต่ทางเพนตากอนก็โทรไปห้าม ลิงตัวนั้นเป็นฝ่ายมนุษย์ กองทัพจึงยอมถอยทัพ และจากการตรวจสอบก็พบว่ายานอวกาศของเอเลี่ยนก็บินหนีไปแล้วด้วย ในที่สุดมนุษย์ก็เป็นฝ่ายชนะ โดยเพนตากอนมอบหมายให้ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่และคุณพ่อดูแลและศึกษาอับราฮัม เพื่อเตรียมรับมือกับพวกเอเลี่ยนที่อาจจะมาในอนาคต สองขั้วมหาอำนาจกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างไม่ยอมแพ้ คองคลุมคลั่งมันคำรามลั่น มันเหวี่ยงรถไฟตีหัวเมกาคองแล้วพุ่งเข้าประชิด กระแทกเมกาคองจนลงไปนอนกลิ้ง ทั้งเมืองกลายเป็นสนามรบของสองอสูรยักษ์ เมกาคองกระหน่ำยิงปืนกลถล่มกลับอย่างต่อเนื่อง จนคองลงไปนอนกองกับพื้น คองบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ทางด้านเมกาคองก็โดนโจมตีจนพังยับ จนระบบรวนไปหมดแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรเหล็กที่มนุษย์สร้างเกิดคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า คิงคองยักษ์ที่กลายพันธุ์จนกลายเป็น kaiju จึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Ape vs Mecha Ape เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ณโรงงานผลิตอาวุธชีวภาพประเทศวัวโลดจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก นั่นก็เพราะมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บุกมาที่โรงงาน มันดูเหมือนคิงคองยักษ์เหล่าทหารกระหน่ำยิงถล่มคิงคองยักษ์จนผิวหนังมันหลุดลอกเผยให้เห็นกระดูกเหล็กภายในร่าง เจ้านี่คือมีชาเอฟหรือเมกาเอฟผมขอเรียกเมกาคองแล้วกันนะ เพราะมันฟังดูเท่ เมกาคองกระหน่ำรัวปืนกลอัตโนมัติใส่กองทหารจนตุยเย่ มันคำรามลั่น และทำลายโรงงานผลิตอาวุธชีวภาพจนเละ อีกด้านหนึ่ง ชายคนนี้คือโจเอล เขาแอบมาที่ศูนย์ปฏิบัติการของนาซาเพื่อจะมาบันทึกภาพคอง แต่โดรนของเขาก็โดนคองตบจนพังยับ แถมเขายังโดนนาซาจับได้ นั่นจึงทำให้โจเอลได้พบกับด็อกเตอร์สโลนและลอร่าสองนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลคอง โดยสโลนเธอบอกให้โจเอลไสหัวไปซะ ตอนนี้เธอมีเรื่องยุ่งมากพอแล้ว เพราะคองคือคิงคองยักษ์ มันกลายพันธุ์จากเซลล์ของเอเลี่ยน และพักหลังๆมานี้ ดูมันจะคลุ้มคลั่งควบคุมตัวเองไม่ได้ กองทัพกำลังยื่นเรื่อง เพื่อส่งคองไปขังในกรงเหล็กที่ออกแบบเพื่อขัง kaiju โดยเฉพาะ อีกด้านหนึ่งสองคนนี้คือพาฟลากับอานอตพวกเขาเป็นหน่วยสืบราชการลับของประเทศวัวโลด ลูกชายของทั้งคู่คือหนึ่งในทหารที่ประจำการที่โรงงานผลิตอาวุธชีวภาพเมื่อตอนต้นเรื่อง และเขาโดนเมกาคองบดขยี้จนไม่เหลือซาก มันทำให้ทั้งคู่โกรธแค้นมาก และได้ทำการสืบจนรู้ว่าเมกาคองถูกส่งมาจากเพนตากอน ทั้งคู่จึงวางแผนเพื่อจะทำลายเพนตากอน เวลาต่อมาที่ชายฝั่งเวอร์จิเนีย ในขณะที่เรือประมงกำลังจับปลาอยู่นั้น พวกเขาก็พบหัวรบนิวเคลียร์และทำการส่งมันให้รัฐบาลสหรัฐ กองทัพสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นหัวรบที่ตกจากเครื่องบินในสมัยสงครามโลก โดยข่าวนี้ก็โด่งดังไปทั่ว เมื่อผาฟลากับอานอตรู้เรื่องหัวรบ ทั้งคู่จึงคิดแผนได้ พวกอานอตมีแฮกเกอร์ระดับเทพ แผนของพวกเขาคือจะทำการแฮกระบบเมกาคอง และสั่งการให้เมกาคองขโมยหัวรบจากกองทัพสหรัฐ และเอาหัวรบนิวเคลียร์ลูกนั้นไประเบิดใจกลางเมืองชิคาโก หากพวกอานอตทำสำเร็จล่ะก็ เมืองชิคาโกจะโดนระเบิดจนเละ และจะมีคนตุยเป็นจำนวนมาก ในขณะที่เครื่องบินกำลังขนย้ายเมกาคองกลับฐานทัพ เมกาคองก็โดนแฮก มันคลุ้มคลั่งทำลายเครื่องบินจนพังพินาศ ทันทีที่รู้เรื่อง ดรสโลนและกองทัพก็เดินทางไปยังจุดที่เครื่องบินตก และในขณะกำลังสำรวจอยู่นั้น เมกาคองก็ทะลวงออกมาจากพื้น มันจะไปขโมยหัวรบตามคำสั่งของพวกอานอต เมกาคองอาละวาด มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ถล่มเมืองจนราบคาบ ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต โดยสโลนบอกว่าทางเดียวที่จะหยุดเมกาคองได้ คือต้องเข้าไปปิดระบบมันจากภายในร่าง มันอันตรายมาก แต่สโลนก็ไม่มีทางเลือก เธอขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า แล้วกระโดดเกาะหลังเมกาคอง ในที่สุดสโลนก็เข้ามาในตัวมันได้ แต่ระบบทั้งหมดถูกแฮ็ก สโลนแก้ไขได้แค่บางส่วนเท่านั้น และเจ้าเมกาคองก็ยังคงอาละวาด โดยพวกอานอตก็ใช้โอกาสนี้ทำการปล่อยไวรัสทำลายระบบความปลอดภัยของแลบที่เก็บหัวรบและบุกไปที่นั่น โดยเจ้าเมกาคองก็กำลังตรงไปที่แลบด้วย หน่วยของอานอตทำการแฮ็กระบบสั่งการต่างๆของทุกเหล่าทัพ ทัพบกทัพอากาศติดต่อสื่อสารกันไม่ได้ และมีโอกาสที่จะสั่งการผิดพลาด เราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้ มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือเราต้องส่งคองออกไปสู้ โดยหน่วยของอานอตทำการปิดระบบความปลอดภัยทั้งหมด และเอาหัวรบไปวางทิ้งไว้ เพื่อรอส่งต่อให้เมกาคอง เจ้าเมกาคองบุกมาถึงแลบแล้ว มันทำลายแลบจนพังพินาศและหยิบหัวรบนิวเคลียร์ไปแล้ว ทางด้านกองทัพก็ส่งฮอไปยิงยาสลบใส่คอง และทำการขนย้ายคองโดยใช้ตะข่ายขนาดยักษ์ ไปดักรอเจ้าเมกาคองเพื่อขัดขวางไม่ให้มันไปถึงเมืองชิคาโก ไม่นานนักยาสลบก็หมดฤทธิ์คองตื่นขึ้น แล้วก็เห็นเจ้าเมกาคองกำลังตรงมาทางนี้ เมกาคองกระหน่ำยิงหัวรบถล่มใส่คอง สองอสูรยักษ์ตรงเข้าปะทะ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ เมกาคองบีบคอคองไว้ แต่คองก็สลัดหลุดได้ เมกาคองกระหน่ำรัวปืนกลใส่อย่างบ้าคลั่ง จนคองบาดเจ็บสาหัสมาก ขืนสู้ต่อมีหวังสู้ขิดแน่ คองจึงเพ่นหนีไปแล้ว ยกนี้เมกาคองเป็นฝ่ายชนะ โดยด็อกเตอร์สโลนที่ติดอยู่ในตัวเมกาคองก็บอกว่าที่เมืองชิคาโก มีตึกที่กำลังก่อสร้าง ตรงจุดนั้นมีการขุดหลุมลึกประมาณหนึ่งร้อยฟุต เราจะต้องล่อเมกาคองไปที่นั่น เพื่อทิ้งหัวรบลงไปในหลุมนั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถลดทอนความเสียหายจากแรงระเบิดได้ ตอนนี้ทางกองทัพต้องอพยพคนออกจากชิคาโกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเมกาคองกำลังจะไประเบิดเมืองชิคาโกในอีกไม่ช้าแผนของพวกอานอสสำเร็จลุล่วง และพวกเขากำลังจะเก็บข้าวของเพื่อบินกลับประเทศ และในที่สุดเมกาคองก็มาถึงเมืองชิคาโก โดยคองก็ตามมาด้วย สองอสูรยักษ์กำลังจะปะทะกันอีกรอบ เมกาคองกระหน่ำยิงหัวรบโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ตามด้วยรัวปืนกลถล่มใส่ไม่ยั้ง มันพุ่งเข้าประชิด ยิง missile ถล่มตึกจนพังยับ สองขั้วมหาอำนาจกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างไม่ยอมแพ้คองคลุมคลั่ง มันคำรามลั่น มันเหวี่ยงรถไฟตีหัวเมกาคองแล้วพุ่งเข้าประชิด กระแทกเมกาคองจนลงไปนอนกลิ้ง ทั้งเมืองกลายเป็นสนามรบของสองอสูรยักษ์ เมกาคองกระหน่ำยิงปืนกลถล่มกลับอย่างต่อเนื่อง จนคองลงไปนอนกองกับพื้น คองบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ทางด้านเมกาคองก็โดนโจมตีจนพังยับ จนระบบรวนไปหมดแล้ว ด็อกเตอร์สโลนจึงอาศัยจังหวะนี้เผ่นหนีออกมาจากตัวเมกาคอง ส่วนทางด้านคองแม้จะบาดเจ็บสาหัสมาก แต่เซลล์ต่างดาวที่อยู่ในตัวมันนั้น ก็ทำให้มันรักษาแผลได้เร็วมาก จนเกือบจะหายเป็นปกติแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าเมกาคองก็ตื่นขึ้น สองอสูรยักษ์ยังคงสู้ต่อได้ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ คองกระชากแขนเมกาคองจนขาดสะบั้น จากนั้นก็ยกตัวมันจนลอยขึ้น แล้วพามันไปยังหลุมก่อสร้างที่ลึกหนึ่งร้อยฟุต และโยนมันลงหลุมไปแล้ว พริบตาเดียวหัวรบนิวเคลียร์ก็ระเบิดตูม เป็นไปอย่างที่คิด หลุมลึกหนึ่งร้อยฟุต ลดทอนแรงระเบิดได้เป็นจำนวนมาก ส่วนหน่วยของอานอตที่กำลังจะบินหนีกลับประเทศ ก็โดนคองจับเครื่องบินไว้ไม่ให้บินขึ้น และโดน เอฟ บี ไอ จับตัวไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ape vs Mecha Ape เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย